แม่มดพยากรณ์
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 สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งกับช่องแม่มดพยากรณ์นะคะ คลิปนี้นะคะจะเป็นการพยากรณ์ดวงชะตาสำหรับท่านที่เกิดในลัคนาราศีสิงห์นะคะ ช่วงต้นเดือนกรกฎาคมตั้งแต่วันที่หนึ่งถึงสิบห้านะคะ เรามาดูกันว่าในช่วงครึ่งเดือนนี้จะมีสิ่งใดกระทบเรือนชะตาของท่านบ้างค่ะ ก่อนอื่นในช่วงครึ่งเดือนนี้นะคะ เราขอพูดถึงดาวมฤตยูก่อนนะคะ ซึ่งจะมีการยกเข้าสู่ราศีพฤษภในวันที่ เจ็ด กรกฎาคมนี้นะคะ เพราะฉะนั้นในช่วงระหว่างที่ดาวมฤตยูมีการย้ายมาสถิตในภพเรือนการงานภพเรือนกัมมะของคุณนะคะ สิ่งที่คุณต้องระวังนะคะก็คือเรื่องของการตัดสินใจสำคัญนะคะ
แม่มดพยากรณ์ แม่ พยากรณ์
เกี่ยวกับเรื่องของการงานนะคะเกี่ยวกับเรื่องของสิ่งที่จะทำให้ท่านเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วฉับพลันในเรื่องของการทำงานนะคะ เพราะดาวมฤตยูเป็นดาวที่จะสามารถเปลี่ยนแปลงรุนแรงฉับพลันเดี๋ยวนั้นนะคะ ดาวมฤตยูหมายถึงอาเพศ เพราะฉะนั้นในช่วงที่ดาวย้ายจะมีความรุนแรงนะคะ ท่านที่ทำธุรกิจการค้าท่านอาจจะเกิดความพลิกผันได้นะคะ จากดีอาจกลายเป็นร้าย หรือจากร้ายอาจกลายเป็นดีนะคะเพราะฉะนั้นในช่วงระหว่างนี้การตัดสินใจใดๆก็ตามแต่ที่เกี่ยวเนื่องกับเรื่องของการทำงาน ขอให้ท่านใช้สติปัญญาให้มาก แล้วก็เรื่องไหนที่ยังไม่ใช่เรื่องที่สำคัญมากชะลอไว้ก่อน ให้ดาวนิ่งก่อนแล้วก็ค่อยว่ากันใหม่นะคะ เรามาดูดาวเจ้าเรือนตัวตนของท่าน ดาวเจ้าเรือนตนุ หรือที่เรียกว่าดาวโชคลาภดาววาสนาของท่านกันนะคะ ดาวตัวตนของท่านก็คือดาวพระอาทิตย์นะคะ ดาวพระอาทิตย์ปัจจุบันได้ตำแหน่งราชาโชค และได้โยกเกณฑ์อันดีกับลัคนาของท่าน สถิตอยู่ในภพเรือนลาภะนะคะ และมีการสถิตร่วมกับดาวพระพุธนะคะ ในวันที่หนึ่ง
แม่มดพยากรณ์
ถึงวันที่สิบสอง กรกฎาคมค่ะ
แม่มดพยากรณ์
ซึ่งดาวพระพุธนั้นได้ตำแหน่งเกษตรนะคะ เพราะฉะนั้นในช่วงระหว่างวันที่หนึ่งถึงวันที่สิบห้านี้นะคะ ตัวตนของท่านเมื่อเป็นราชาโชคอยู่ในภพเรือนลาภะนะคะ ตัวท่านเองจะมีลาภผลในเรื่องของตัวท่านที่จะทำให้กับตัวเองนะคะ อาจจะเป็นสิ่งดีๆ สิ่งที่เป็นมงคลให้กับตัวท่านนะคะ การเงินการทองทับตัวในช่วงครึ่งเดือนนี้นะคะ และในวันที่สิบสอง ดาวพระพุธจะมีการยกมาสู่ภพเรือนวินาศนะคะ เพราะฉะนั้นในช่วงระหว่างนี้นะคะ ตัวตนของท่านจะสามารถสร้างลาภผลและสิ่งดีๆให้กับตัวท่านเองนะคะ ส่วนเรื่องการงานนะคะสำหรับท่านที่ทำงานประจำท่านที่ทำงานแบบมีเงินเดือนทำงานในหน่วยงานรัฐรัฐวิสาหกิจต่างๆนะคะดาวเจ้าเรือนการงานหรือเจ้าเรือนกัมมะนะคะก็คือดาวพระศุกร์ปัจจุบันได้ตำแหน่งเกษตรนะคะและทำตำแหน่งจตุโกณกับลัคนานะคะดาวพระศุกร์จะมีการสถิตอยู่ในภพเรือนการงานของท่านในวันที่ หนึ่ง ถึงวันที่ สิบสี่ นะคะเพราะฉะนั้นในช่วงครึ่งเดือนนี้นะคะการงานของท่านเมื่อได้ตำแหน่งเกษตรท่านจะรู้สึกโล่งอกโล่งใจมากขึ้นนะคะการตัดสินใจต่างๆเรียกว่าค่อนข้างจะมีความเสถียรนะคะแล้วก็ยังมีสิ่งที่เข้ามาแบบสม่ำเสมอนะคะเนื่องจากตำแหน่งเกษตรเรียกว่าสม่ำเสมอการงานที่ท่านทำยังคงอยู่ในสภาวะที่จะต้องมีการติดต่อสื่อสารจะต้องมีการเดินทางในระยะใกล้ๆนะคะหรือว่ากลุ่มเพื่อนฝูงจะช่วยเหลือในเรื่องของการทำงานนะคะเรียกว่าในช่วงระยะนี้นะคะท่านอาจจะต้องมีการออกทำงานต่างพื้นที่นะคะเนื่องจากดาวได้ตำแหน่งจตุโกณกับลัคนาก็ยังเป็นตำแหน่งที่ตัวท่านเองจะต้องดิ้นรนต่อสู้ในเรื่องของการงานอยู่นะคะโชคลาภจะมาจากเรื่องของเพื่อนๆนะคะแล้วก็เรื่องของการได้ออกนอกพื้นที่นะคะขยันทำงานเข้าไว้นะคะในช่วงระยะนี้เจ้านายยังเห็นผลงานของท่านอยู่นะคะ ส่วนท่านที่ทำงานแบบมีคู่ค้าหุ้นส่วนมี partner มีคู่ร่วมลงทุนนะคะดาวเจ้าเรือนปัตตนิของท่านก็คือดาวพระราหูนะคะได้ตำแหน่งตรีโกณกับลัคนาและดาวราหูยังได้ตำแหน่งเทวีโชคอีกด้วยนะคะและเรียกได้ว่าดาวพระราหูและดาวพระอังคารได้ตำแหน่งคู่ธาตุทำโยกเกณฑ์และได้ตำแหน่งดีกับลัคนายังหมายรวมถึงท่านยังมีดาวมฤตยูกุมร่วมนะคะและดาวมฤตยูจากภพเรือนสุภะจะมีการยกเข้าสู่เรือนกัมมะเรือนการงานของท่านนะคะในวันที่เจ็ดกรกฎาคมนะคะเพราะฉะนั้นในช่วงครึ่งเดือนนี้นะคะคาดว่าสิ่งดีๆจะเกิดขึ้นอย่างแน่นอนนะคะและน่าจะเป็นเรื่องที่เกี่ยวกับความสำเร็จบางอย่างในเรื่องการทำงานของท่านกับคู่ค้าหุ้นส่วน partner นะคะตัวท่านเองจะมีความสำเร็จอย่างดีนะคะและเรียกได้ว่าจะมีคนเข้ามาแนะนำการลงทุนใหม่ๆก็ได้นะคะหรือจะพบเจอผู้ใหญ่ที่มีอิทธิพลก็ได้นะคะ
แม่มดพยากรณ์ แม่มดพยากรณ์
มาช่วยในเรื่องการงานที่อาจจะมีเรื่องของการลงทุนใหม่นะคะอาจจะมีเรื่องของความพลิกผันนะคะหรือเรียกได้ว่าถ้าพื้นดวงชะตาของบางท่านที่มีดาวตั้งรับเดิมดีอยู่แล้วนะคะท่านจะได้โชคลาภก้อนโตจากเรื่องของการลงทุนแบบมีคู่ค้าหุ้นส่วนเลยละค่ะในช่วงระยะครึ่งเดือนนี้ค่ะ แต่หากว่าท่านมีการตัดสินใจใดๆที่สำคัญเกี่ยวกับเรื่องคู่ค้าหุ้นส่วนนะคะ เกี่ยวกับเรื่องงานของท่าน อย่าเพิ่งตัดสินใจอะไรในช่วงระหว่างนี้ หรืออย่าเพิ่งทำอะไรในช่วงระหว่างนี้นะคะ รอให้พ้นครึ่งเดือนนี้ไปก่อนเพราะการย้ายของดาวมฤตยูค่อนข้างจะมีความรุนแรงนะคะ อาจจะทำให้สิ่งที่ดีอยู่แล้วกลายเป็นสิ่งที่ตาลปัตรกลับไปได้นะคะ เพราะฉะนั้นเมื่อดาวได้โยกเกณฑ์ไม่ต้องกลัวนะคะ เพราะดาวราหูยังคงอยู่ในเรือนสุภะอีกนานนะคะ ยังคงอยู่ในเรื่องของการลงทุนแบบมีคู่ค้าหุ้นส่วน แบบมีโชคลาภเข้ามามีสิ่งดีๆเข้ามาให้กับตัวท่านอีกยาวๆนะคะส่วนเรื่องการเงินของท่านนะคะ การเงินของท่านจะได้รายได้เข้ามาอย่างดีนะคะ ท่านที่เคยมีการลงทุนไว้นะคะ ลงทุนแบบน้อยๆ เรียกว่าอาจจะกลับกลายมาเป็นลาภผลเป็นสิ่งดีๆ ตอบแทนกลับสู่ตัวท่านนะคะ เพราะว่าดาวมีการสถิตร่วมกับดาวพระอาทิตย์ ซึ่งได้ตำแหน่งราชาโชค และได้โยกเกณฑ์อันดีกับลัคนาของท่านนะคะ สิ่งใดที่เคยลงทุนไว้นะคะ หรืออาจจะเป็นเรื่องของคำพูดที่สามารถทำให้ท่านนำเงินทองมาลงทุนนะคะ หรืออาจจะเป็นเรื่องของเอกสารสัญญาต่างๆนะคะ ที่ท่านได้เคยทำไว้แล้ว เชื่อได้ว่าในช่วงครึ่งเดือนนี้นะคะ การเงินการทองของท่านจะดีมากๆนะคะ ก็คือเรียกว่าไม่ติดขัดเลยละค่ะ มาดูเรื่องของหัวใจกันบ้างนะคะสำหรับท่านที่มีคู่แล้ว ท่านที่แต่งงานแล้ว ท่านที่มีครอบครัวอยู่แล้วนะคะ ดาวเจ้าเรือนปัตตนิคือดาวพระราหูนะคะ
แม่มดพยากรณ์ แม่มดพยากรณ์
ดาวพระราหูได้ตำแหน่งเทวีโชคสถิตในภพเรือนสุภะและมีการสถิตร่วมกับดาวพระอังคารได้ตำแหน่งดาวคู่ธาตุนะคะ เพราะฉะนั้นเชื่อได้ว่าคู่ครองคนรักของท่านนะคะ จะนำโชคใหญ่มาให้ค่ะ จะนำมาซึ่งสิ่งดีๆให้กับตัวท่านการประสบความสำเร็จนะคะ หรืออาจจะพาท่านไปในที่ที่เป็นที่มงคลนะคะ หรือว่าชวนกันไปทำบุญนะคะ เรียกว่าเป็นการเสริมโชคลาภให้กับตัวท่านเองและคู่ครองคนรักของท่านนะคะ หรือตัวท่านเองอาจจะมีเรื่องของการได้สิ่งมงคลมาบูชานะคะ เป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะแบบนี้ค่ะ คู่ครองคนรักสามีภรรยาให้โชคนะคะ เพราะฉะนั้นในช่วงที่ดาวเดินแบบนี้เชื่อได้ว่าหลายๆท่านก็คงรู้สึกมีความสุขแฮปปี้ไปเลยนะคะ เพราะว่าดาวได้ตำแหน่งตรีโกณกับลัคนาแบบนี้นะคะ เรียกว่าคู่ครองเข้ามาหนุนดวงชะตาและช่วยเหลือทุกอย่าง เพราะสุภะหมายถึงเรื่องของคนที่เข้ามาอุปถัมภ์ค้ำชูช่วยเหลือนะคะ ผู้ใหญ่ที่เข้ามาช่วยเหลือนะคะ เพราะฉะนั้นในเรือนนี้นะคะ เมื่อดาวพระราหูมาอยู่ในภพเรือนสุภะ คนที่เข้ามาช่วยเหลือท่านก็อาจจะเป็นผู้ใหญ่ของคู่ครองของท่านนะคะ หรืออาจจะเป็นคู่ครองของท่านเข้ามาช่วยเสริมพลังให้แก่ตัวท่านนะคะ และจะสามารถนำสิ่งดีๆมาให้ท่านในช่วงครึ่งเดือนนี้ค่ะ
แม่มดพยากรณ์
ส่วนคนโสดนะคะ
แม่มดพยากรณ์
ดาวความรักก็คือดาวพระศุกร์นะคะ ดาวพระศุกร์มาสถิตในภพเรือนการงานได้ตำแหน่งเกษตรและทำตำแหน่งจตุโกณนะคะ ท่านอาจจะพบเจอใครบางคนกับเรื่องของการทำงานนะคะ หรืออาจจะมีเรื่องของการเดินทางนะคะ แล้วได้พบเจอกับคนที่ถูกอกถูกใจและมีการสานสัมพันธ์กันต่อเกิดขึ้นได้ค่ะ มาดูตำแหน่งดาวพระเสาร์กันนะคะ ดาวพระเสาร์ตกในภพเรือนอรินะคะ ท่านยังคงต้องพึงระวังเกี่ยวกับเรื่องอาการเจ็บป่วยของระบบกล้ามเนื้อกระดูกและฟันเส้นผมขน หรือว่าจะเป็นเล็บนะคะ อาจจะเป็นอุปสรรคปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของโรคผิวหนังแบบนี้ก็ได้นะคะ ที่อาจจะเกิดขึ้นได้ในช่วงระยะที่ดาวเสาร์เดินในตำแหน่งนี้นะคะ แต่ด้วยดาวเสาร์ในตำแหน่งนี้เป็นดาวเสาร์ที่เข้มแข็งเรียกว่าได้ตำแหน่งเกษตรนะคะ เพราะฉะนั้นก็อาจจะเป็นปัญหาที่เกิดขึ้นและมีการรักษาอย่างถูกต้องนะคะ เป็นไปในแนวทางที่สามารถหาทางออกได้นะคะ หรือท่านที่มีโรคเรื้อรังโรคเดิมๆนะคะ ท่านก็จะพบเจอการรักษาที่ถูกต้องนะคะ และมาดูกันในตำแหน่งของดาวพระพฤหัสนะคะ ซึ่งได้ตำแหน่งเกษตรนะคะ และมาตกในภพเรือนมรณะของท่านนะคะ ดาวพระพฤหัสยังมาจากภพเรือนปุตตะ ซึ่งหมายถึงบุตรบริวาร หมายถึงบุคคลที่อยู่ในความปกครองของท่านนะคะ เรียกว่าในช่วงระยะนี้นะคะ เมื่อดาวพฤหัสได้ตำแหน่งพินทุบาทนะคะ ตัวท่านเองอาจจะเจอกับปัญหาเรื่องของบุตรหลานที่จะต้องมีการเดินทางไกลหรือเป็นอาการเจ็บป่วยเรื่องของบุตรหลานแบบนี้นะคะค่ะก็ขอจบคำพยากรณ์สำหรับท่านที่เกิดในลัคนาราศีสิงห์นะคะ ดวงครึ่งเดือนแรกในเดือนกรกฎาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะ การพยากรณ์ดวงชะตาแบบนี้นะคะ เป็นการพยากรณ์ดวงชะตาโดยรวมไม่ได้เฉพาะเจาะจงบุคคลใดบุคคลหนึ่งนะคะ หากท่านใดที่เคยมีการผูกลัคนาไว้แล้วนะคะ อย่าลืมตำแหน่งดาวตั้งรับมาคำนวณร่วมด้วยนะคะ และตำแหน่งทักษาจรนะคะ ท่านก็จะทราบการพยากรณ์ที่แม่นยำยิ่งขึ้นค่ะ ส่วนสำหรับท่านที่ยังไม่เคยผูกลัคนาสามารถดูตามราศีได้นะคะ แต่รายละเอียดก็จะลดน้อยลงไป ราศีสามารถดูรายละเอียดได้ใต้คลิปนะคะ และท่านที่สนใจจะผูกลัคนาและปรึกษาดวงชะตากันส่วนตัวเพื่อที่จะได้ทราบมาตรฐานดาวของท่านนะคะ และตำแหน่งดาวต่างๆว่ามีผลอย่างไรต่อดวงชะตาของท่าน ซึ่งสามารถนำมาคำนวณร่วมด้วยกับดาวจร ซึ่งเรียกว่าเป็นดาวกรรมใหม่ได้นะคะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับฟังรับชมคลิปนี้กันด้วยค่ะ เราจะอัปเดตดวงชะตาผ่านช่องทาง YouTube แม่มดพยากรณ์เท่านั้นนะคะหากท่านไม่อยากพลาดกับทุกๆคลิปที่เราอัปเดตนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็สั่นกระดิ่งไว้ด้วยนะคะ เราจะอัปเดตคลิปล่วงหน้า สอง เดือน เพื่อที่ท่านจะได้รู้วิธีการวางแนวทางเมื่อดวงดาวมาโคจรในแต่ละภพเรือนของท่านค่ะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ
แม่มดพยากรณ์ แม่มดพยากรณ์